โอ้โหแม่ง แต่คนนี้ร้านนี้จะขายคนเดียวเลยเหรอครับพี่ มีต้มโคล้ง
ต้มโคล้งหงส์แดงครับ
เป็นยังไงฮะต้มโคล้งหงส์แดง ต้มโคล้ง
ตอนนี้หนาว
พี่ไอ้ที่อยู่ในนั้นน่ะเป็นหงส์เหรอไม่ใช่ปลาเหรอ
ครับ
หงส์แน่นะไม่เป็ดนะ
ครับ
นั่นดูพ่อค้าทำหน้าใส่ผมนี่ เป็นต้มโคล้งปลาคังปลากดหรือปลาเนื้ออ่อนปลาอะไรอะพี่วันนี้
ปลากดคังครับ
วันนี้ปลากดคังนะครับนี่อย่างนี้ถุง
ปรากฏว่าอร่อย
นานคุณลูกค้าบอกว่าปรากฏว่าอร่อย อย่างนี้เท่าไหร่
70 บาท
70 บาทโอ้เขามีหลายอย่างจริงๆนะอ้าวก่อนจะไปใกล้จะกลับดูต้มโคล้ง ยำวุ้นเส้นโบราณแบบนี้แล้วก็ อันนี้หมดเกลี้ยงนะ ที่ผมมาแซว ข้าวแตนข้าวแตน